เพราะพี่เขาน่าจะไปขายปลาที่ตลาดนี่แหละ
น้องเกล้า น้องเกล้าดูปลาที่ลูก นี่เนี่ยตลาด
ปลาใหญ่มาก ปลาใหญ่มาก
จะทานไปซูชิได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้มั้ง
ซูชิ
อยากกินซูชิ
ไม่ได้เหรอลูก
ต้องไปปลาทะเลค่ะ ไม่ใช่ปลาแม่น้ำจืดพวกนี้อันตราย เป็นพยาธิขึ้นมา
ถ้าเป็นปลาน้ำกร่อยอะค่ะแม่
น้ำก่อยนี่ปลาอะไรอะปลาบึกเหรอ
หืม หืม
ปลาอะไรนะ
ปลาแซลมอน
ปลาตีน น้ำก่อยบ้านเธอปลาแซลมอน
ปลาแซลมอนปลาสองน้ำนะแม่
เหรอ
ทั้งน้ำจืดกับปลาทั้งน้ำจืดกับทั้งน้ำเค็ม
อืม
ส่วนปลาแซลมอนน้ำจืดมันจะเล็กกว่าส่วนปลาแซลมอน
เรามาถึงแล้วปะ
รู้ไหมว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน
จังหวัดชัยนาท
เรามาทำอะไรกัน
ดูปลา
ดูปลา ไม่ใช่ เรามาดูตลาดปลาจ้า
แล้วทำไมถึงไม่มีนักเรียนไปทัศนศึกษาไปที่จัง
อันนี้คือเราก็จะมาดูตลาดปลานะคะ แต่ก่อนดูตลาดปลามาดูน้องก้าวก่อน ว้าย เพิ่งตื่นนอน แล้วก็ดูน้องหมา
ข้าวต้มกินอะไรก่อนไหม
เดินดูก่อนสิคะ เดินดูก่อน โอ้ยแต่ถ้าเกิดเรากินข้าวต้มนะ กาแฟนะ โอ้ยเลิศ แล้วก็ปาท่องโก๋นั่นคือสิ่งที่เราต้องการ มีก้าวดูรถด้วยลูก
ปลาสวาย
อ๋อเจ้าเนี้ยที่เขารีวิวกันคุณแหม่มเนี่ย
ใหญ่มาก ต้องขอตามจุดแล้วคือไม่ได้
อันนี้ปลาอะไรคะ ตะโกกเหรอ
ไหน
ปลาสวาย
ไอ้นั่นปลาบึก ไอ้นี่ปลาสวาย
ปลาบึก อ๋อนี่ปลาดุก
เป็นเลยค่ะ70 บาทค่ะ ถ้าข้างบนนี้60 บาทค่ะตัวเล็กนะคะ
คัง
เนี่ยเหรอคะปลาคัง
ช่างนี่คุณระวังขายก่อน
แล้วอะไรนะปลาดุก
ปลาจะเอาอะไรอะ
ตะโกกขายยังไงเนี่ย
ตะโกกไซส์นี้60ค่ะไซส์นี้50ค่ะ
อ๋อ
พ่ออันนี้คือปลาดุกป่ะคะ
ปลากดทางลูก มันจะเหมือนปลาดุกนะลูก
มันจะคล้ายปลาดุกแต่มันใหญ่กว่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่หนูจะให้หนูเปลี่ยนชื่อ นะคะให้หนูเปลี่ยนชื่อว่าจากปลากดทางกลายเป็นปลาดุกยักษ์ได้ไหมคะ
มันไม่ได้หรอกค่ะลูก
ปลาดุกยักษ์ ตัวนี้แหละค่ะปลาดุกยักษ์
นี่ถ้าเกิดแม่เจอในนะแม่เจอแบบในน้ำนะ
ตกใจแน่ๆ
ไม่ต้องพูดถึงจ้าดิฉันก็วิ่งอย่างเดียวว่ายน้ำหนีเลย
ตัวใครตัวมันวิ่งหนีไปเลยจ้า
มันใหญ่เกิน อันนี้มาจากเขื่อนเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับเพิ่งได้มาครับเนี่ย ที่ช่องอมรินทร์มาถ่าย
อันนี้ปลาสวายปะคะ
ถวายครับ จะใช้สวายเป็นไงบ้างก็ได้
อันนี้เป็นตลาดเช้า
อันนี้เหมือนตอนเย็นไหมคะ
ก็เป็นตลาดนะคะแต่เป็นตลาดเช้าไม่ใช่ตลาดเย็น
โลละร้อย 2 โล 3 โล 4 โล ถ้าเจ๊ไม่ชอบใจหนูเอากลับได้
คุณยายหนูขอถ้อยหน่อยนะคะ
ก็เจ๊ทำยากนะหนูอ่ะ อ๋อ ก็เจ๊ให้หนู10 บาทค่าน้ำมันไปส่งหนูก็ไม่ได้อะไรแล้วหนูขายถูก
หั่นแกงหรือหั่นอะไรลูก
หั่นอะไรคะ
หั่นหั่น
แกงหรือหั่นแกง
หั่นแกงหั่นผัดฉ่าอย่างเงี้ยคุณป้า
หนูกำไรน้อยหนูซื้อ85ให้ตายห่าเจ๊จริง
คนเคยกินเนี่ยถึงได้รู้ว่าเอาไปผัด
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวน้องก้าว
แกงส้ม แกงส้ม
น้องก้าวจริงจังไปเปล่า
ได้ เนี่ยร้านเจ๊แหม่มก็มีเนี่ยเดี๋ยวหนูไปเอาให้ได้ผสมได้เอาไม่
สวายหนูมีนะป้า
มีนะก็มีนะวันนี้
ได้ร้านคนอื่นก็มี
โลเท่าไหร่
ตาเนยทำไมหนูมีเปล่า
แต่ต้อง 85นะเจ๊เพราะเขาขายหน้าร้านกัน100ราคาแม่ค้าหนูซื้อได้85ถ้าเขารับคนหานี่
เออ
มันได้มาส่งพร้อมปลาลิ้นหมา เจ๊ซื้อปลาลิ้นหมาหนู320เถอะ ขอร้อง จริงๆหนูไม่ได้อะไรเลย 35ตัดใจให้หนูเลยเจ๊เอาไปหนูไม่ได้กำไรก็35ไง หนูขอ ก็แค่100 กว่าบาทหนูไม่ได้กำไรประกายเจ๊สักบาทหนึ่งเลยนะ อ่ะ
คะ
ไม่ได้ค่ะ
คุยกับตัวเอง
เขาคุยกับลูกค้าสิลูกพี่เขาคุยกับลูกค้า
หนูขาดทุน หนูรับจริงๆหนูรับกมาแต่กายจริงๆเจ๊แต่
ลูกค้าซื้อค่ะระวังรถค่ะ
โอ้ย
ไม่งั้นมันไม่ดี
ตัวใหญ่แท้เลย
อ่ะ
เอามาสับไหม ไม่เอา <laughs>
ก็แต่ว่าวันนั้นก็ได้วันนี้เนี่ยหนูไม่เคยโพสต์เลยเจ๊
เรารอปลาทำเพราะแม่ก็ทำไม่เป็น
ก็เพิ่งได้วันนี้
โอเค 50 บาท ใส่ตู้เย็นไว้วันเราไปบ้านพี่เอื้อนแล้วก็แพ็คไปได้
ถ้านั่นที่แช่ฟิตแล้วค่ะแช่ฟิตมันจะไม่เสีย
อันนี้ปลาสวายนะครับ
สวายค่ะเป็นสวายแม่น้ำ อันนี้จะเป็นเนื้อแดงอันนี้จะเนื้อเหลืองเนี่ยมันจะเป็น
วันนี้โลเท่าไหร่พี่เนี่ย
อย่างเงี้ย100จ้ะ ถ้าเป็นอีกหน้าหนึ่งที่ไม่มีก็จะ120อันนี้ปลาสวายเยอะเราก็ลงหน่อยแต่อย่างเงี้ยเป็นปลาซิวปลาซิวจะแพงหน่อยขีดละ30 3 ขีดครึ่ง100
เอา เอาปลานี้ไป
โลไหมคะ
อบไหม
ได้อยู่
ได้พี่ว่าทานได้เลย
อร่อยนะ
อบได้อบได้
แต่อันเนี้ยแนะนำนะอันเนี้ยจะอร่อยมากอันนี้ของเขานึ่ง ขอบคุณค่ะโลสอง
เอ๊ะหนูยังไม่ได้จ่ายตังค์ใช่ไหม
หนูกดไม่ทัน
ยังไม่ได้จ่าย
ไม่เป็นไร
ยังบ้า
เท่าไหร่นะเมื่อกี้
อันนี้เท่าไหร่เอ่ย
ค่ะ โลสองโล120
ตายแล้วครับ
144ค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวคิดรวมกับไอ้นี้ด้วย
ได้ค่ะได้เลือกมาเลย
สงสัยอะไรนักหนาวะลูก
แต่อันเนี้ยนี่ก็ปีหนึ่งก็มีหนหนึ่งเหมือนกัน
ปลาซิว
อันเนี้ย3 ขีดครึ่ง100อร่อยมาก ทานได้ทั้งตัวทอดกรอบๆตัวนี้จะขายดี เมื่อวานใส่ไป10 โลเลยแค่นี้ เมื่อวานคนไม่ค่อยมีถ้าคนมีแล้วก็เยอะมาก
อ๋อ
เนี่ย